ขาอวบๆสวยๆเลยจ้ะ โอ้ย แบบบ่คาดหวังเลยจ้ะพี่น้อง บ่คาดหวังเลย นี่อีกดอกจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มาจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำป้ายุ เก็บเห็ดป่าท้ายหมู่บ้านจ้า มื้อนี้สิมาเก็บเห็ดขอนสนจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานป้ายุมานี่ ป้ายุยังเลาะบ่ทันได้ทั่วป่าเนาะจ้า เพราะว่าเขาสิมืดก่อนนะ โอ้ย พี่น้องสองข้างทางนี่มีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยจ้านี่ ลมพัดมาเห็นไหมคะพี่น้อง ใบไม้ก็สิร่วงโรยเหลืองเต็มดินนี่จ้าพี่น้อง ดอกนี้ได้ปะ นะพี่น้อง เขาอยู่ขึ้นไต่ขอนไม้มาจ้าพุ่น เต็มเลยพุ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาอวบๆ แต่ว่าเขาอยากบานหมดแล้วเนาะจ้า ป้ายุว่ามันเห็ดหิมะเด้จ้ะนี่ นี่เป็นครับเห็นไหม ปาด ออกหลายคัก แต่ว่ายังบ่ทันได้เคยเก็บเห็ดอันนี้จ้ะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนจ้ะ ศึกษาเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ จั่งค่อยสิเก็บ เห็นฝรั่งเขาเจ้าเก็บอยู่เด้ล่ะ เจอเห็ดม่วง เห็ดม่วงอีกแล้วจ้ะ เห็ดอันนี้นี่เขาจะม่วงตั้งแต่ดอกจดขาเด้อจ้า นี่เห็ดอันนี้ เพราะว่ามันสิมีม่วงอีกแบบหนึ่ง ม่วงแบบนั้นจะขาสีขาว อันนั้นห้ามเก็บเด้อจ้า ไปป่าใดก็ไปพ้อแต่เห็ดอันนี้ <laughs> เห็ดอันนี้ออกหลายหลายพี่น้อง เห็ดจังซี่ก็จักแม่นเห็ดอีหยังนี่จ้ะพี่น้องนะ อยู่เมืองนอกนี่ก็มีเห็ดหลากหลายจ้ะ หลากหลายชนิดเหมือนบ้านเฮาล่ะจ้ะ แต่ว่าเห็ดอันใดที่เฮาบ่เคยกินอย่าเก็บเด้อจ้ะ เห็ดนาแลดอกนี่แหม ปาดปาดปาด โอ้ย ขาอยู่ลึกลึกพี่น้อง ว้าว ปาดพี่น้องเอ้ย มาเจอเห็ดอันผึ้งหัวส้มจ้ะ ปาด บ่นึกว่าป่านี่สิมีเห็ดอันผึ้งหัวส้มนี่นี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดีใจแท้บัดนี้ ปาดพี่น้อง เห็ดผึ้งหัวส้ม ว้าย ปาดปาดปาดพี่น้อง ลุ้นไปนำกันจ้า ลุ้นไปนำกัน เฮ้ย สวยๆ เลยจ้ะ เก็บเลย งามคัก มาเจอเห็ดผึ้งหัวส้มแบบบ่คาดหวังเลยจ้ะพี่น้อง คาดหวังเลย นี่อีกดอกจ้ะ จ้ะ กินหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็สุดสวยเลยจ้ะ ตัดขาบัดนี้ พี่น้อง เห็ดหม่องเดียวจ้ะ เห็ดหมู่เดียวนี่แน่ อุ้ย งามๆ เลย ป้าอยู่ว่ามันอันเห็ดอันนี้เขาอันเซาออกแล้วไหมพี่น้อง จ้า ป่าที่เคยไปเก็บอันนั่นเนาะจ้า ป่าไกลบ้านไหม เขาบ่ค่อยออกแล้วเด้ เห็ดอันนี้จ้า อุ้ย งาม มันซ้อนเนาะจ้าเนาะ นี่ ตัดขาออกขาวจูนพูน สวยๆ นะจ๊ะ ดอกนี่ ดอกนี่งามคัก มันสวยจ้ะ ว่าสิออกป่าแล้วพี่น้องเอ้ย เดินมาพ้ออีกสองดอกจ้ะ โอ้ย ป้ายุอยากเข้าไปข้างใน มันไปหาเก็บทางใน มันจะเป็นป่าสนเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปจ้ะพี่น้อง ไปผู้เดียวบ่กล้าเข้าไปลึก มันพี่น้องเอ้ย เห็ดหม่องนี้งามงามจ้ะ เห็ดอันม่วงหม่องนี้หลายหลายพี่น้อง หลายคักอีหลี ถ้าสิเก็บเนาะจ้ะ ถ้าสิเก็บเอาแต่เห็ดม่วงนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่ามันสิได้เป็นตะกร้าอยู่ติจ้ะ หมู่บักใหญ่เลยแม่จ้ะ ถึงเขาสิดอกน้อย แต่ว่ามันออกหลายแม่พี่น้อง ออกหลายคักนะจ้ะ ได้อยู่จ้ะ อันนี้จักแม่นเห็ดอีหยังจ้ะพี่น้อง หลายหลาย นี่ อันนี้ก็คือเห็ดตะปูบ้านเฮาแหละจ้านี่ กินได้เด้อจ้านี่ เบิ่งดอกนี้ได้บ่ โอ้ ได้อยู่จ้า นี่ ได้อยู่สิ โอ้ย งามเนาะพี่น้อง ป๊าด ดอกนี่ จูนพูนอยู่พี่น้องมึงแน่ มางามแท้ โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง มาเก็บเห็ดมื้อนี้ฟลุกอย่างคักเลยจ้าพี่น้อง มาได้เห็ดอันผึ้งหัวส้มแหมจ้า เห็ดอันนี้จะเป็นขาว ขาวงามเนาะจ้ะนี่นะ คล้ายๆ เห็ดตะปูบ้านเฮาล่ะจ้านี่ มื้อนี้ก็พอแล้วจ้า พอได้ไปกินแล้ว ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ ทุกๆ คอมเมนต์เด้อจ้า ขอให้พี่น้องเอฟซีจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง